ค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนพอกับช่องครูปอ ลำเพลิน Official นะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ แม่ ไม่เรียกเลย
เรียกอยู่เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่เอิ้นอยู่
เอาฮ้อนบ่
บ่
เย็นบ่ปาดฟังนี่แหม นี่ให้ฉันถอนซะแม่จะกินแล้ว เออก็ได้เว้าดีนำเออ
ตักน้ำต้มมาเนี่ย เอาเหนียว
ใส่ฉันบ่
เอาเหนียวมันอืดแล้ว
ใส่ฉันแม่นบ่
แม่น
ให้เบิ่งหน้าคนใส่เบิ่งกันนะไทโด โอ้ย เอาหลายบ่
เอาเครื่องทับที่ หัวนี่
ใส่ทับพี่ใดมาใส่คน เป็นเลียดแท้เออโอ๊ย แกงหยังมื้อนี้
จืด ตะแกรงฉันกินบ่ได้ดอก
ต้มจืดอีหยังหมูคือเป็นเหลียบตาเบิ่งแท้
หาน้ำตาลกระดูก
เอ้ย
ฮ้อนโอดกัน
โอ๊ย
นั่นนั่นนั่นมันย่อยแล้วนี่
ฮ้อนโอดกันนี่ ใส่เงี้ยบ่หวาน
แหน่
ไปเอาไปน้ำตาลน้ำเพิ่นเพิ่นเอาไปทักเขา
ร้อนไหมยายรัตวันเนี้ย
จะเหลือละคะ
เอาเงินบ่ออกอะเงินแม่ยายรัตแม่ยายรัตย้อนร้อยฉันเงินแม่ยายรัตบ่ออกแล้ว
ใช่
เย็นไปมันออกเข้มเดี๋ยวมันบ่เป็นต้มจืด
<laughs> อู้เย็นสวยๆฮะเนาะบ่คือมื้อวานเนาะมื้อวานจนบ่มีบ่อนนอน
ฮ้อนจนนี่นอนนั่นนี่ประมาณ4 ทุ่มยังค่อยเช้าฮ้อน เปิดได้ไป
อันนี้เย็นให้เย็นสวยสวยพี่น้องขาพุ่นเบิ่งแล้วก็มีที่นอนด้วยเนาะ เนี่ย
ลมมันพัด
ตรงเนี่ยคาแคร์เนี่ยเขาก็ให้นอน
กันนั่นล่ะ
แต่ข่อยไปนอนพุ่นหม้องซักผ้าพุ่นกับผู้จัดการชัยมื้อเช้า จนว่าสวยข่อยจั่งไปหาหลีในปั๊ม
พวกขี้ทีมักม่วน
เอาเราก็ซักแล้วเดะล่ะ เราก็ไปซักผ้าด้วยค่ะก็จะเป็นว่ารู้ช่วง เราไปซักผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้ากองเบ้อเร่อเลยค่ะ ก็เลยซักใช้บริการร้านเขาประมาณ300กว่าบาท ซักสองเครื่อง <laughs> แม่นดีใจไหมคะได้เข้าบ้าน
พรุ่งนี้ก็เข้าบ้าน ไม่มีรายได้
พอมีรายได้อ่ะพี่น้องแม่ยายหนุ่ยอยากเฮ็ดงานต่อหางานให้เลาก่อนมื้ออื่นนี่ มีอยู่เดะล่ะแม่เก็บของ
ฮะ
เก็บขวดขายอยู่โดม
บ่อยากเว้าแม่
<laughs> ขวดหลายเด้อแม่ โอ้ย ถึกทีมแล้วโอ้ยแม่แฟนหนูมา แป๊บหนึ่งพี่หน่อยเห็นแฟนข่อยบ่
บ่
นี่ใส่เสื้อใส่เสื้อ
พอยีเบิ่มบ่
นี่น้องโก้
มันบ่พอยีเบิ่ม รู้ว่าทางกับ
อันนี้คือแฟนปอใสนะคะ
นั่นกับโก้โก้ว่าทางกับกุ้ง
อันนั้นคือแฟนปอใสนะคะน้องโก้คือแฟนปอใสนะคะน่ารักมาก น้องน่ารักจังน่ารักจริง แม่วันนี้หนูก็โสดนะ
เอาเป็นมิตรกันแล้วเหรอ
ไม่เทน้ำร้อนใส่กันแล้ว
เรียกว่า
เทน้ำร้อนใส่กันแล้วเมื่อกี้
เหมือนอาหารไอ้นั่นเลยเนาะ
เอาไหมเบาเลยเรียกกันฉันจะเบาเลย
เหมือนอาหาร หมาเลยเนาะอุ้ย
ฉันไม่ได้พูดนะจ๊ะ
ไม่มีพริกเลยอ่ะ
ต้มจืดจะมีพริกไง
แม่ต้องเทพริกใส่ด้วยสักนิดหนึ่ง
เออเอาพริกมาใส่ให้น้องน้องเขาหน่อย
แม่เอาพริกมาเดี๋ยวหนูเทให้
เออ
มีขนมกินนะมากินมั่ง
หนูบีบ ขนมหยัง
การชัย
แล้วบอกอย่างนี้ละไปละ
ไม่มีเสียงตอบรับ เป็นหมายเลขที่ท่านเรียก
ขอยก็มี KFC เด้กินน้ำข่อยบ่ ถ้าเดี๋ยวไปซื้อ
แล้ว ข่อยหิวข้าวแห้งเขาบ่ทันเปื่อยเด้แต่ว่าข่อยหิวข้าวแห้ง
ไม่เปื่อยลูกมัน
แต่ยามเว้นเฮ็ดทำอะไรกระแทกปากยามเว้นน่ะ
ผัดกะเพราไก่ใส่หน่อไม้
ใส่ไก่ไปนอนหนึ่งคืนกลับมาเอาเหลือแต่น้ำ ล้างกระทะ
มันบ่มีเซเว่นเนาะเด็กน้อยก็มากินนี่หมดแล้ว
สั่ง
รวมนะ ลูกน้องเก๋ก่อนว่าแม่น
เราสั่งเซเว่นได้ล่ะเหมาเซเว่นบ่
เหมา บ่เหมากินกับข้าวครัว
มันบ่มีแนวกินเนาะ โอ้ยเด็กน้อยมีแต่พูดน่ารักตะออตะแอะเนาะยายมาเบิ่งข่อยแหน่ยายข่อยก็ผู้ร้ายผู้ร้าย
เฒ่าก็อยู่สมเฒ่าได้แม่ เฒ่าหัวเจ้าของเฒ่าได้แม่
อุ๊ยกล่องคือบ่งามแท้ ซื้อเครื่องใดเครื่องใดก็คือบ่งามแท้
ดอดค่ะดอดดอดค่ะดอด มันจะฟังมาเนาะ
หาเรื่องได้บัดนี้
ช่วงใดกำลังลงรถมา
ผู้ใด จาก ทหารตำรวจทางใดพวก
เอ้ยอิ่มน้ำแกงเลย
เออให้ข้อยตักใส่หลายๆเนาะยายเจ้าก็บ่นั่นจักเม็ด หน้าแหล่ๆว่ะใส่กล้องได้ก็แหล่แหล่
ผู้อื่นไปเสิร์ฟเลยเหรอป้านานแล้ว
ของแท้เลยยาย
ฮักคือแต่แซ่บเลย
ของแท้เลยยาย
บ่ต้องไปยกยักษ์
ข่อยว่าข่อย นับมื้อข้อยแฮ่งเฒ่าลงยาย ข่อยเบิ่งแล้วข่อย
ห่วย บ่มีผู้ใดนุ่มไปหน้าดอก
<laughs> แต่ว่าข่อยก็บ่มีผมงอกเด้แม่ ขออนุญาตค่ะ ฉันคันเขี้ยวเส้นนี้
เออเออเออ
นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> แม่ แม่ไปแล้วนะแม่นี่
รับหาแล้วลูก คัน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 ไปเบิ่ง
อุ๊ยแม่แม่แม่บ่ออกบ่ออก
อืม ผมดำได้ออกในขั้นแบบ
บ่ออก <laughs> แม่ผมสองสีแล้วนะ หนูสีเดียวเองนะ หนูไม่มีนะแม่
สามมือยอม
<laughs> ฉันไม่ได้ยอมค่ะ มื้อจะก็ไปเสริมสวย มีเงินหกหลักเจ็ดหลักไปเสริมสวยจักพันแน่
เสริมยังได้หน้าแหลกสี่ปีคือเก่า
แม่ไม่มีครีมทาเหรอ ถามหน่อยสิ
เอาบ่อยู่หรอก
เอาอยู่ย่ายแต่ข่อยไปโบท็อกซ์มันยังอยู่
นั่นแหละบ่ถอด
แต่เบิ่งหน้าผากเขาได้เนาะ
ฉันสิเบ็ดเพื่อหยังล่ะ
อ่ะแม่เพื่อความสวยเฮาไงเพื่อพวกนี้แหลมสิได้หวงเจ้าอีก
ปล่อยไปมาของ เกิดเลย
ส่งหน่อยหน่อย แล้วไปใส่มัน
นอน ว่าแม่นเจ็ดขาตายแล้วบ่ปิดผ้าม่านเบิด
คิดแน่ ยายข่อยแหน่เดียวบางนี่ นำข่อยจะเคลียร์นะ
อะ
ไปแถมก็จะมันนำบอกเขาได้บอกว่าหัน
ก็สิไปแปดวัดเก่าวัด จะบอกน้องเขาก็อยากเนี่ย
โลกซาคนหลายใจ
แม่นแม่
โลกซายายหนุ่ย ซาว่า
อ้วนด้วย
อัน
แม่น
นี้เขาบริซา
พ่ออีหลีว่าเด้
ทั้งอ้วนทั้งเว้าดูทั้งอ้วนทั้งเว้าดูแม่นแม่นแม่นความ
ผู้ไหน
นั่งอยู่นี่ แม่หนุ่ยพ่อหาค่ำไป พอใส่มิแต่แวดแวดแวดเอาผู้ใดย่างกี่นิดกระเด็นเตะ หวยเข่าหวยเนี่ย
แล้วก็แล้วถูกต้องแม่นั่นล่ะ
เนี่ย
แล้วก็ยำไปนำ
เอ๊ะ สิบอกให้หัวจะได้เบิ่งในสแต็กน่ะ
เอา
นี่แต่มันพี่น้อง
บ่ทันได้กินพ่อตอนเด้นี่ ซดน้ำแกงกับข้าวจนเบิดแล้ว
มึงไง มีข้าวเจ้าอยู่ติ
ข้าวเหนียวแล้วส่งเลย ไม่ยากบ่ ขอใส่ตักน้ำให้ทัพพี่หนึ่งเบิดอีกแล้วนี่
โอ๊ย ตายแล้วแตง แตงมานี่แซ
คือจะคาดไหมวะ
แม่หนูคันตอนนี้ ไปดอกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าให้แม่นุ้ยสแต็กก่อนนะคะ
อันนี้คือสมเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ย
บ๊ายบายนะคะ